สวัสดีค่ะ ฟ้าญาดานะคะ นักวางแผนการเงิน CFP ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรายการ Q&A นะคะ โดยที่มีคำถามจากคุณเคค่ะว่า การออมทองคืออะไร มีความเสี่ยงมากไหม แล้วแตกต่างยังไงกับการที่เราเก็บออมเองนะคะ แล้วก็ค่อยไปซื้อทองด้วยตัวเองค่ะ เริ่มต้นจากคำถามว่าการออมทองแตกต่างจากการที่เราเนี่ยจะเก็บเงินแล้วก็ไปซื้อทองคำด้วยตัวเองยังไงแล้วกันนะคะ การที่เราเนี่ยจะซื้อทองคำด้วยตัวเองนะคะ หลายท่านที่เคยลงทุนทองคำก็อาจจะพอรู้มาบ้างว่า ในการซื้อทองคำครั้งหนึ่งเราอาจจะต้องใช้เงินลงทุนในจำนวนที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะคะ แล้วก็ยังไม่รวมไปจนถึงพวกค่าธรรมเนียมต่างๆ อย่างเช่นพวกค่าบล็อกค่าพรีเมียม ค่ากำเหน็จนะคะทำให้กว่าที่เราจะสามารถซื้อทองได้1ครั้งก็อาจจะต้องเตรียมเงินลงทุนจำนวนที่สูงขึ้นมาหน่อย ยังไม่รวมถึงความผันผวนของราคาทองคำที่มีความผันผวนมากๆด้วยตัวมันเองอยู่แล้วค่ะ ทีนี้ในการที่จะออมทองนะคะ มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเพื่อรองรับกลุ่มผู้ที่อยากจะลงทุนทอง แต่อาจจะไม่ได้มีสภาพคล่องที่เป็นเงินเย็นมากพอที่จะเข้าซื้อทองคำได้ด้วยเงินจำนวนมากๆค่ะโดยวิธีการนะคะก็คือจะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทยอยเข้าซื้อทองคำด้วยเงินจำนวนน้อยๆ อย่างเช่น 1,000 บาทได้นะคะ โดยเมื่อเรานำเงินไปลงทุนแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะนำไปหารด้วยราคาทองคำนะคะ แล้วก็คูณเข้ากับน้ำหนักของทองคำที่เราจะสามารถสะสมได้จากเงินลงทุนในครั้งนั้นค่ะได้เป็นน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ก็สะสมเก็บไว้ก่อน แล้วก็เมื่อสะสมครบจนถึงเกณฑ์ที่ทางร้านทองได้กำหนดนะคะ อย่างเช่น สะสมจนถึงน้ำหนักที่เป็นมูลค่า1สลึงนะคะ ก็จะสามารถที่จะนำมูลค่าที่ได้สะสมนั้นไปแลกเป็นการรับเป็นทองคำจริงจากร้านทองที่เราได้ฝากออมทองเอาไว้นั่นเองค่ะ หรือว่านอกจากการที่จะรอนำมาแลกเป็นทองคำจากร้านทองเพียงอย่างเดียวนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยสังเกตได้ว่าราคาทองคำมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น เพียงพอที่จะสามารถทำกำไรจากการขายเป็นมูลค่าเงินสดออกมาได้ระหว่างทาง ก็สามารถทำได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องรอรับเป็นทองคำแท่งเพียงอย่างเดียวค่ะ จะเห็นได้ว่าข้อดีสำคัญเลยของการออมทองนะคะ นั่นก็คือการที่ทำให้เรามีโอกาสที่จะเข้าถึงการลงทุนในทองคำโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเก็บเงินเป็นจำนวนมากๆให้ได้ก่อนค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเลือกที่จะใช้วิธีเก็บเงินเอาไว้ในบัญชีฝากออมทรัพย์ก่อน แล้วก็ค่อยรอว่าเมื่อครบมูลค่าเมื่อไหร่ถึงจะค่อยเดินทางไปที่ร้านทองนะคะ ในระหว่างนี้ก็จะเห็นได้ว่าเงินที่เราได้สะสมไว้เนี่ยก็อาจจะขาดโอกาสในการที่จะนำไปสร้างผลตอบแทนนะคะ หรือว่าการที่จะนำไปซื้อทองเก็บเอาไว้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยทยอยซื้อทองคำนะคะ ราคาที่เราเนี่ยได้เข้าซื้อก็จะเป็นราคาถัวเฉลี่ย ซึ่งก็อาจจะทำให้ต้นทุนโดยรวมแล้วถูกกว่าการที่เราจะต้องรอไปซื้อทองจากหน้าร้านเพียงอย่างเดียว แล้วก็วัดราคากันขณะที่เราเนี่ยเข้าซื้อทองในวันนั้นวันเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การออมทองคำในลักษณะนี้จะมีอีกปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่เพิ่มเติมมาจากการซื้อทองคำโดยทั่วไปนะคะ นั่นก็คือผู้ที่จะออมทองควรที่จะพิจารณาไปถึงความน่าเชื่อถือ แล้วก็ความมั่นคงของร้านทองด้วย เพราะว่าการที่เราจะออมทองผ่านร้านทองไหนนะคะ ก็จะสามารถที่จะแลกเป็นทองคำกลับมา หรือว่าขายคืนได้จากเฉพาะร้านทองนั้นเท่านั้นค่ะดังนั้นนะคะ โดยคำแนะนำแล้วก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเลือกออมทองจากร้านทองที่มีความน่าเชื่อถือ มีระบบในการจัดเก็บราคาแล้วก็มูลค่าทองที่ได้สะสมไว้ที่ตรวจสอบได้แล้วก็มีความชัดเจนนะคะ ดังนั้นถ้าให้ดีนะคะ เราก็ควรที่จะเลือกออมทองผ่านร้านทองชั้นนำหรือว่าอาจจะเข้าไปศึกษางบการเงินของร้านทองที่เราจะไปออมทองเนี่ยได้ผ่านทาง Website ของกรมธุรกิจการค้าก่อนก็ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการออมทองคำโดยที่ไม่ได้ติดใจว่าจะต้องแลกกลับมาในรูปแบบที่จับต้องได้เสมอไปนะคะ อาจจะต้องการซื้อทองคำไว้เพื่อที่จะนำมาใช้บริหารความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตการลงทุนเพียงอย่างเดียว ในปัจจุบันนะคะ เราก็จะมีอีกรูปแบบการลงทุนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเข้าลงทุนในทองคำได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่เสมอไป นั่นก็คือการลงทุนผ่านกองทุนรวมทองคำนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างบางกองเนี่ยก็อาจจะสามารถเข้าลงทุนได้ด้วยเงินเพียง 1 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ในบางกองทุนนะคะ ก็อาจจะมีนโยบายในการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินให้อีกด้วย แล้วก็การลงทุนในกองทุนรวมลักษณะนี้ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยคลายกังวลในปัญหาของการที่จะทำทองคำสูญหายหรือว่าการถูกโจรกรรมนะคะ เพียงแต่ว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่อาจจะต้องพิจารณาในการตัดสินใจว่าควรจะลงทุนในกองทุนรวมทองคำหรือไม่ นั่นก็คือการที่กองทุนรวมทองคำก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการการลงทุนด้วยเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองค่ะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะคะ สามารถฝากคำถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของทาง WealthMeUp นะคะ จะมีนักวางแผนการเงิน CFP มาทยอยตอบคำถามให้ค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ